ทุกคนบอกว่าเหมือนทำมานานแล้วเพราะว่ายุบไวมากไอจำได้ว่า7วันหลังจากนั้นไอไปทำงานทุกคนงงว่านี่อยู่ทำมานานแล้วใช่ไหมบอกไม่ใช่เพิ่งทำมาได้7วันแล้วทรงก็คือสวยแล้วแล้วก็มันเข้ากับหน้ามาก คุยประมาณไอว่าประมาณ20นาทีได้เลยนะคะแล้วทุกคำถามที่ไอถามไปคุณหมอตอบคำถามได้หมดเลยแล้วก็โอนมัดจำวันนั้นเลยยอมทิ้งมัดจำที่อื่นไปเพื่อจะมาทำกับหมอต้นด้วยเขาตอบโจทย์กับปัญหาของเราแล้วตอนแรกหน้าเราค่อนข้างแบนแล้วก็ไม่ค่อยมีมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเจอคุณหมอก็คือ happy มากคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจมาทำกับคุณหมอต้นและไอก็คิดว่าแบบคุณหมอต้นคือเขาดูแลเคสดีมากเพราะว่าทรงที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ให้แบบเหมือนกันทั้งหมดและอีกอย่างหนึ่งคือคุณหมอต้นเขาเลือกเฉพาะที่เข้ากับตัวเราเองด้วยและไอรู้สึกว่าถ้าใครที่คิดว่าอยากจะมาแก้จมูกหรือทำจมูกให้มา Pmed clinic เลยไม่เสียเวลาไม่เสียแรงที่มาทำกับหมอต้นไอว่าคุ้มมากๆค่ะ หนูแต่งหน้าแบบไม่ได้อะไรดั้งตอนนี้ให้คุณหมอดูแบบเพียวๆคือแค่แต่งอย่างเดียว
อืม อืม อืมใช่ผมว่าโอเคครับ
แค่แต่น่าจะยุบลงกว่านี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณมากเลยครับเนาะดีใจที่ชอบ
เราคุ้มมากแล้วเรามา Pmed clinic เราทำอย่างหนึ่งได้สวยทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาบอกว่าหน้าเรียวขึ้นทุกอย่างมันดูแบบเปลี่ยนไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุ้มมากวันนี้มา follow up 3 เดือนค่ะจริงๆชมสวยตั้งแต่ช่วง7วันแรกที่แบบว่าทำไปแล้วยังมีเฝือกอยู่อะไรอย่างนี้แล้วคือพอหลังจากวันนี้7วันถึง3เดือนเนี่ยชมทุกคนเลยค่ะ